ครับผมสวัสดีครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ อ่าหรือพ่อบ้านแม่บ้านก็แล้วแต่นะครับ คือเครื่องซักผ้าสองถังประเภทนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ จะเป็นอาการแบบนี้หมดนะครับ อ่าสำหรับเครื่องซักผ้าไม่ปั่นหมาด มันไม่ปั่นหมาดเพราะว่ามันโดนน้ำนะครับอ่านี่ข้อสันนิษฐานของเรานะครับ เราจะต้องไปดูนะครับ อ่าเรามาดูตรงนี้นะครับอ่าเห็นแล้วนะครับว่า อ้าวยางซาลาเปามันอ่าเริ่มมีน้ำน้ำหยดลงมาแล้วนะครับเนี่ยครับอ่า น้ำหยดลงมาแล้วนะครับ ทีนี้ <coughs> อ่ามอเตอร์ของมันก็อ่ามีรอยน้ำนะครับ มีรอยน้ำถูกนะครับ ทีนี้อ่า มอเตอร์อาจจะยังไม่เสียนะครับ หลังจากที่มันยังไม่เสียทำไมมันถึงไม่ปั่นแห้ง สาเหตุมันมาจากมันยังเปียกน้ำอยู่นะครับเนี่ยครับ <coughs> มันยังเปียกน้ำอยู่ <coughs> เพราะฉะนั้น อ่า <coughs> อ่าพี่น้องมือใหม่ <coughs> อย่าเข้าใจว่า <coughs> โอ้ยมันโดนน้ำแล้ว มันหมุนไม่ได้แล้วนะครับ อาการของมันก็คือจะหมุนช้า หรือบางครั้งมันไม่หมุนนะครับ มันจะมีเสียงคางแอดแอดหรือไปอ่อนๆนะครับ <coughs> อาการแบบนี้บางครั้งมันยังไม่เสียนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่นะครับ ไปวัดดูก่อนนะครับ ว่าหนึ่งมันขาดหรือเปล่าสองมันลงกาวหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราวัดดูแล้วนะครับ มันยังไม่ขาดนะครับ มันยังไม่ขาดมันยังไม่เสียนะครับ <coughs> อ่า เพราะฉะนั้น ให้ถอดออกมาก่อนนะครับ <coughs> เอาไปตากแดด เอาไปตากแดดหรือทำให้มันแห้งก่อนนะครับ มันถึงจะทำงาน อ่าตอนที่อ่ามันไม่ทำทำงานไม่ได้นะครับ คือมันเปียกน้ำอยู่นะครับ มันชื้น แต่ถ้าเรารู้ว่ามัน เรามาวัดดูก่อนนะครับ ว่าอ้าวมันยังไม่ขาด มันยังไม่ขาด แต่ว่าดูแล้วว่ามันโดนน้ำยังไงมันก็ต้องโดนน้ำนะครับ มันโดนน้ำนะครับเนี่ยครับ พวกนี้เป็นรอยคราบน้ำทั้งนั้นเลยครับอ่าไอตัวก้านเบรกนี่ก็เป็นสนิมนะครับเอาหมุนไม่ได้แล้วนะครับนะครับ เนี่ยสปริงดึงไม่ไม่ไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยเอามาค้างไว้แบบนี้มันก็ค้างแบบนี้สปริงดึงไม่ได้แล้วเพราะไอตัวล็อกตัวนี้มันเป็นสนิมเนื่องจากถูกน้ำ หลังจากที่มันถูกน้ำ เราอย่าไปมั่นใจว่ามันเสียนะครับอ่าที่พี่น้องมือใหม่มั่นใจว่ามันเสีย เพราะว่า มันไม่หมุนนี่แหละครับ พอมันไม่หมุนหรือหมุนอ่อนๆเราก็คิดว่าอ้าวมันเสียแล้วประมาณนี้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นให้มาวัดดูก่อน ถ้าเราวัดดูสายไฟเข้ามาแล้วนะครับนี่ครับ อ่าสามเส้นนี้เท่านั้นเองครับอ่าสายนิวตันและสายคาปา แล้วไปอ่าแล้วก็ไปวัดตัวอ่า เสื้อของมันว่าไฟลงกาวหรือเปล่า ถ้ามันยังปกติอยู่ แสดงว่ามันยังดีอยู่นะครับ <coughs> เราก็ถอดขดลวดเข้ามานะครับ ไปตากแดดหรือทำให้แห้ง พอมันแห้งแล้ว เราค่อยมาประกอบใหม่ มันก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าทีนี้ที่มันเสียนะครับ หลังจากที่ รู้ว่ามันไม่หมุน รู้ว่ามันโดนน้ำอ่าพี่น้องมือใหม่ส่วนใหญ่ก็จะ <coughs> อ่าทดสอบทดลองหมุนเข้าหมุนออกตัวนั้นนะครับอ้าวทำไมไม่หมุน รู้ว่าไม่หมุนก็ยังยังลองอยู่นะครับ เพราะ มันเปียกน้ำอยู่ทีนี้ถ้าเราเอาไฟเข้าไปหามันนะครับมันก็อาจจะหมุนช้าหรือไม่หมุนเลยนะครับอ่าพี่น้องมือใหม่ก็ทดสอบทดลองอยู่ตรงนั้นทีนี้อย่าไปลองนะครับสมมุติว่าถ้าเครื่องสองถังไม่ว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่ครับอ่าสังเกตว่าอ่ามันมันไม่ปั่นหมาดที่มาหาเราส่วนใหญ่จะไม่ปั่นหมาดนะครับมันปั่นไม่ได้เนื่องจากมอเตอร์มันโดนน้ำนะครับ อ่าเรามาสังเกตดูเอาน้ำรั่วจริงๆนะครับอ่าทีนี้เราก็มาทดสอบลองลองดูว่าอ่า มันไม่หมุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันโดนน้ำแบบนี้นะครับโดนน้ำหรือมีน้ำถูกมันนะครับ <coughs> เห็นเห็นยางซาลาเปารั่วแบบนี้แล้วก็ที่มอเตอร์เนี่ยนะครับ มันเปียกน้ำอยู่เห็นจะๆเลยนะครับทีนี้ครับพอเรารู้ว่าเห็นจะๆแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งไปทดสอบทดลองเอาไฟเข้าหามันนะครับเนี่ยครับ อ่าก่อนอื่นใดถ้าเราเห็นแล้วนะครับว่าอ้าวถูกน้ำ มอเตอร์ปั่นแห้งไม่ได้นะครับเราต้องไปวัดดูก่อนนะครับเช็คดูนะครับเช็คดูสายไฟสายคาปามันวัดดูโครงสร้างหนึ่งมันขาดสองมันลงกาวนะครับ ถ้ามันยังปกติอยู่นะครับ เราต้องไม่ต้องลองแล้วครับถอดตัวนี้นะครับถอดมอเตอร์แล้วเอาขดลวดมันไปตากแดดทีนี้ทำให้มันแห้งมันก็จะกลับคืนมาได้เหมือนเดิมนะครับยกเว้นว่ามันขาดนะครับหรือว่า <coughs> มันลงกาวแล้ว <coughs> อันนี้ อ่ามันก็เสียจริงๆครับอ่าบางครั้งถ้ามันขาดมันขาดข้างนอกเช่นสายคาปามันขาดที่เราพอจะต่อได้มันก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ <coughs> อ่ายกเว้นมันไปขาดข้างในอ่าข้างในที่ <coughs> อ่าเขาร้อยไว้ข้างในเราเราต่อไม่ได้เท่านั้นเองถึงจะเอา เปลี่ยนใหม่ได้นะครับทีนี้ <coughs> ลองลองทำเหมือนผมดูนะครับไอตัวนี้นะครับถูกน้ำครับถูกน้ำ ทีนี้ผมมาวัดดูแล้วนะครับว่ามันยังไม่เสียนะครับมันปกติอยู่เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ครับเอาเอาขดลวดข้างในนะครับไปตากแดดนะครับ นี่แหละครับ อ่าระหว่างที่มันทำงานไม่ได้เนื่องจากว่ามันถูกน้ำมัน error นะครับมันเลยหมุนไม่ได้นะครับหลังจากที่เรามาวัดดูแล้วนะครับมันยังไม่ขาดเราก็ถอดตัวนี้ออกไปตากแดดทำให้มันแห้งสนิทดีๆนะครับแล้วค่อยมาประกอบใหม่มันก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับ มันเปียกน้ำเท่านั้นเองนะครับทีนี้เราก็จะเอาออกไปตากแดดนะครับเนี่ยครับ หรือทำให้มันแห้งนะครับเนี่ยครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะตัด <laughs> แบบนี้เลยเห็นไหมครับ อ่า <coughs> เพราะฉะนั้นก่อนที่ อ่าเราจะ ไปทำการทดสอบทดลองนะครับสำหรับมอเตอร์เครื่องซักผ้าอ่าพวกสองถังพวกนี้นะครับ อ่าถ้าเห็นว่ามันโดนน้ำมาแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปเสียบไฟทดสอบทดลองมันนะครับ เราต้องไปวัดดูที่มอเตอร์ก่อนเพราะเราเห็นจะๆแล้วว่ามันถูกน้ำนะครับถ้าเราเอาไฟเข้าหามันมันก็อาจจะไม่หมุนเราก็จะมั่นใจว่า มันเสียนะครับเพราะมันหมุนไม่ได้นะครับ ทีนี้ก่อนจะไปลองไฟมันครับเรารับมาจากบ้านลูกค้านะครับ <coughs> อ่าเห็นแล้วมันถูกน้ำ <coughs> เรามาวัดดูมอเตอร์ก่อน วัดดูสายไฟสายคาปาและวัดอ่าตัวมันว่ามันไฟลงกาวหรือเปล่าประมาณนี้ถ้ามันยังปกติอยู่ เรามีความมั่นใจว่ามันยังไม่เสียเราถอดเอาไปตากแดดหรือทำให้มันแห้งค่อยมาประกอบใหม่นะครับ <coughs> แต่ถ้าเราวัดแล้วมันเสียแน่ๆอ่าไม่ต้องไปเสียเวลากับมันก็ได้ครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเราสังเกตแล้วเห็นว่าถูกน้ำหมุนไม่ได้อย่าเพิ่งไปลองไฟนะครับอ่าจำได้นะครับอย่าไปลองไฟอ่าให้ไปวัดตรงนี้ก่อนวัดแล้วถ้ามันดีอย่างที่ผมว่าเอาไปตากแดดก่อนค่อยเอามาลองใหม่นะครับ <coughs> อ่านี่นะครับอ่าสำหรับอ่าเครื่องซักผ้าสองถังประเภทนี้นะครับเนี่ยครับ อย่าเพิ่งไปลองไฟมันนะครับ เพราะถ้ามอเตอร์ถูกน้ำน้ำยังไม่แห้งเนื่องจากว่ามันอยู่ด้านในนี่นะครับมันก็จะชื้นอยู่ตรงนั้นนะครับหลังจากที่มันชื้นไปนานๆมอเตอร์ขดลวดของมันก็จะอ่าถูกน้ำ error เวลาเราเอาไฟเข้าไปหามันนะครับมันก็จะทำงานไม่ได้ทีนี้ เราเอาไปตากแดดให้มันดีมันแห้งดีๆค่อยมาประกอบใหม่นะครับอ่าผมทดสอบแบบนี้ได้ได้ผลมาหลายครั้งแล้วครับนอกจากว่ามันขาดอ่าวัดค่าแล้วมันไม่ไม่เท่ากันนะครับอ่าอีกอันนึงขึ้นอีกเส้นหนึ่งไม่ขึ้นนะครับอ่าแตะดูแล้วอ่าไฟก็ลงกาวด้วยประมาณนี้ใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้ามันปกติหมดให้เอาไปตากแดดก่อนค่อยเอามาลองนะครับเอาละครับอ่าคลิปนี้ <coughs> อ่าหวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่ามอเตอร์ถูกน้ำนะครับอ่า <coughs> เราอย่าเพิ่งไปทดสอบทดลองไฟมันนะครับให้เอาไปตากแดดก่อนนะครับก่อนที่จะไปตากแดดวัดดูให้เรียบร้อยว่ามันยังไม่ขาดเราค่อยเอาไปตากแดดนะครับเอาละครับขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ